อันนี้จะกินหมกปลาซิว ติดละติดละนั่นปลาซิวโน่นโน่น ใส่ด่างปลาซิว เตรียมตัว เอาปลาซิวนะครับปลาซิวปลาจ้อย โอ้ยปลาซิว ปลาซิวตัวเล็กปลาซิว แต่ก็ได้อยู่นะนี่ เห็นไหมเนี่ย โอ้โห ปลาซิวปลาซิว ดูดิดูดิ ปลาซิว นะครับวันนี้ มาใส่ปลาซิวกันนะครับโอ้ปลาซิวเยอะ วันนี้หมกปลาซิวนะครับจะกินหมกปลาซิว โอเคครับหนวดปลาซิวเยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บกันก่อนนะครับ ปลาซิวปลาซิวปลาซิวปลาสร้อย ได้แล้วนะครับ ใส่ดังปลาซิวนู่น รอปลดอย่างเดียวนะครับอันนี้นู่นนู่น ปลาซิวปลาสร้อย อันนี้จะหมกปลาซิวนะครับ จะหมกปลาซิว โอ้สั้นได้ปะ มาแล้วนี่
ถ้ามันได้หลายๆเขาสั่นจังซี่มันบ่ได้ปลดยากนี่ ออกได้ดิ นอกจากมันสิ พุ่นแล้วตกผมเก็บกินมือ
โอ้ยปลาซิวปลาสร้อย
คำมาบ่เห็นหุงดิ มาใส่ถังเลยเด้อ โอ้ยตัวนี้ หมดแล้ว นี่หรอวะ
ปลาซิวปลาสร้อย
เก่านี่ใช่ไหมใช่มันรอดได้ที่
ปลาซิวปลาสร้อยปลาซิวปลาสร้อย โอ้ยปลาซิวปลาสร้อยเลย
เก่ามันคือจังสั่นออกดีแต่มันก็บ่ออกว่ะ
หมกปลาซิว ใส่ตะไคร้